ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไลน์แมนอยู่บน
มีอะไรครับ ไลน์แมนปลอมอยู่ครับมีอะไรครับ
แสดง บันทึกไว้หน่อยไหมพี่ต่อ
หาเดี๋ยวผมจะจัดการเช็คเขียนไว้ในสมุดครับลูกพี่มีอะไร
เอาตำมะฮุ่งให้แน่
อ๋อครับผม
อัน
เจ้าไหน
อัน หันว่าแล้วก็ลืม อัน ช่องทองอะนะ โอ้ยลืมเลย ยายเรื่อง
ได้เรื่องโอเคตามลาวอ่ะ
ตำลาวนี่แหละ
แกงแกงไม้
ปูปลาร้าปูปลาร้า
แคบหมูแล้วก็ข้าวปุ้นแคบหมูโซ
แกงปลาร้าเหรอ
ปูปลาร้าแกงหน่อไม้แคบหมู
แคบหมู
ครับ
ไม้ครับ
แล้วมีอันต้มหอยอยู่บ่
เรามีแต่แกงเอ้ยแกงหอยมันมีต้มหอยมีแต่แกงตอนนี้
เออถ้ามีถ้ามีเอามา ข้าวปุ้นน้ำ
แกงหอ ข้าวปุ้นเปล่า
ปุ้นเปล่าสิบบาทพอทวนทวนดู
อ๋อมีตำปูปลาร้าแกงหอยแกงหน่อไม้ข้าวปุ้นยี่สิบบาทพอไหมครับ
แคบหมู
ด้วย ครับแคบหมูครับด่วนเนาะ
บ่ด่วนดอกมาฮอดเที่ยงนี่ละให้มาฮอดเที่ยง ตอนนี้สิบเอ็ดโมง
ประมาณครับเกินชั่วโมงครับพี่ใหญ่รอสักครู่เกินชั่วโมง
มีคิวอื่นก็ว่ากันไปไม่ให้มาฮอดเที่ยงครับ
ครับประมาณชั่วโมงนึงครับครับครับ
ครับ
ครับผม
หาใครครับ
แกงหน่อไม้ตำปูปลา
ทักทายก่อนทักทายก่อน ทักทายก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออต้องมีแนวอ่อยมันเลย ผมชื่ออ่อย นะ
อันนี้เลย
โยนโยนโยนกระโดด
เออเอา กินเอากินกิน ร้อยหกสิบครับพี่ใหญ่จะซื้อกาแฟรับเด็กโรงเรียน
โอเค
วัดศรีชมังกลับไปตักน้ำ กลับไปกินข้าว ไปที่ปลาดุกอยู่เบตาโก ปลาดุกอยู่เทตาโกโอ้ยยังสามสี่เลี้ยงมาแล้วข้าวไม่กินอยู่ ไปซื้อ ตำห้องหมูต้มหมูชาบ้านนายอยังไม่ได้ไปเลยนะ
มา โอเค